ดื่มมัทฉะมากเกินไปอาจทำร้ายร่างกายคุณ มัทฉะ ชาเขียวญี่ปุ่นที่หลายคนหลงรัก แต่รู้ไหมครับว่า ถ้าดื่มมากเกินไป มันอาจทำร้ายร่างกายมากกว่าที่คิด ข้อแรกบางคนอาจเกิดอาการแพ้อย่างรุนแรง หายใจติดขัด มีผื่นแดงหรือคันทั่วตัว จากภาวะแพ้สารในมัทฉะโดยไม่รู้ตัว ข้อ 2 การดื่มมัทฉะร้อนจัดบ่อยๆ เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งหลอดอาหารได้ เพราะความร้อนจัดทำลายเยื่อบุภายในหลอดอาหารอย่างต่อเนื่อง ข้อ 3 คาเฟอีนในมัทฉะอาจทำให้หัวใจเต้นเร็ว ความดันสูง วิตกกังวล หรือมือสั่น โดยเฉพาะในคนที่ไวต่อคาเฟอีน ข้อ 4 มัทฉะที่ดื่มมากเกินไปอาจทำร้ายตับ สาร EGCG ที่มีประโยชน์ในปริมาณพอดี ถ้ามากเกิน 800 มิลลิกรัมต่อวัน กลับกลายเป็นพิษต่อเซลล์ตับได้ และข้อสุดท้าย มัทฉะยังมีแทนนินที่ยับยั้งการดูดซึมธาตุเหล็ก ทำให้เสี่ยงโลหิตจางได้ หากดื่มพร้อมอาหาร ดังนั้นปริมาณที่เหมาะสมคือวันละ 1-2 ถ้วย อย่าคิดว่าดีแล้วกินเท่าไหร่ก็ได้ เพราะแม้แต่น้ำก็ยังทำให้จมน้ำได้ ถ้ามากเกินไปหมอหมูพูดจริงครับ ของดีไม่ได้อยู่ที่มากหรือแพง แต่อยู่ที่พอดีและรู้เท่าทัน